เอาละครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเล่นเลเวล1สุ่มผลปีศาจเหมือนเดิมบอกเลยวันนี้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราสุ่มผลปีศาจเสร็จเราฟาร์มทุกอย่างและเราก็จะไปบวกกับบอสต่างๆใน Blox Fruits เว้ยในโลกหนึ่งนะคนดูแต่บอกก่อนเราจะไหวไม่ไหวมาดูที่ผลแล้วกันคลิปหน้าคลิปนู่นนะครับผมเราจะแจกโยรุแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยเราจะทำโมจิตื่นอย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยดูคลิปนี้จนจบนะคนดูคลิปนี้นะขอสอบอะไรอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งไปดูกันเลยครับ Let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate 10ที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลย หน้าตาโคตรเท่ ตอบไว ส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
เอ้ยเดี๋ยวนะลุง
<chuckles>
เสียงบูทหรือเปล่าเนี่ยนุ๊บ
ไม่บูทนะ
แน่ใจ
ไม่บูทไม่บูท
ถ้าบูทอ่ะ
เองก็ลองฟังดูดิ
เอาล่ะสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยวันนี้เนี่ยอยู่พี่เอง
<laughs>
KINGNONKD แล้วก็นูเปอร์เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มผลอีกแล้วนะครับผมเบื่อมากคอนเทนต์นี้แต่ว่าคลิปหน้าผมจะไปลุยดันโมจินั่นเองนะครับผมจะแต่งตัวเป็นใจเกเรหรือนี่นี่นั่นก็ดูกันละกันนะฮะโอเคเดี๋ยวก็ไปขโมยรหัสคนอื่นไปลงทานเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เอาล่ะคนดูวันนี้เนี่ยเราทำการมาสุ่มผลปีศาจเนาะไม่รู้ว่าจะได้ผลอะไรนั่นเองคลิปที่เราก็ได้ผลไฟไปแล้วนะครับผมมาดูวันนี้เราจะได้ผล rework หรือเปล่าลุยกันนะฮะแต่ก่อนจะลุยเนี่ยอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้เข้าสมัครไลค์อย่าลืมกดตามแล้วก็กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้มีแจกโยรู้ด้วยนะครับผมเร็วๆนี้มีแจกโยรู้ด้วยนะโอเคใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูกันเลยครับ มานูบลุยเลยเพื่อน love คิดว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยนูบเพื่อนผลดีๆนะ
ฝนโสกลางแน่เลยดูทรงแล้ว
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรขาวๆติดข้างหลังอ่ะฮะ
ฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะขาวๆติดข้างหลังเอง
ไหนหางเหรอ
ออกมาจากก้นอ่ะ
หางหาง
<laughs> น่ารักจังเลย <laughs> นูบน่ารักจังเลยเฮ้ยทำไมล่ะเอ้ยเซิร์ฟนี้แม่งมีคนน้อยเนาะ
<chuckles> เออ
ไม่ใช่น้อยนะแบบมันไม่ทำให้ผมไม่เห็นคนสักคนมีแม่ได้อะไรได้อะไร
ลุงหัวโล้นอีกละ
หัวโล้นอีกแล้วว่ะเซิร์ฟนี้หัวโล้น
โอ้โหหัวโล้นแล้วได้ผลนกอีก่อย
ใช่เหรอ
เออ
โหดไหมนุ๊บ
ไม่รู้อ่ะ
ต้องลองต้องลองโอ้อันนี้ไม่ใช่ผล rework นะใช่ไหมโอ้เซ็งไม่รู้
รีเวิร์กบอกว่า ไม่น่าจะรีว่ะ
ไม่น่าจะรีนะโอ้เซ็งเซ็งผลนกอีก่อยนะครับผม
<chuckles>
<laughs> เซ็งจริงๆโอเคแปลงร่างก่อนหลังจากนั้นก็จะดูได้มานุบมาดูซิว่าเราจะฟาร์มได้หรือเปล่าเพื่อนตรงนี้เรา
หัวโล้นแล้วเกลือ เดี๋ยวเอาผ้าคลุมออกกันดีกว่า
เดี๋ยวมันแรงเกินไปนะ
ไม่รู้บัฟ โอ้บัฟ30 ล้านตีทีเดียวตายเลยโอ้แย่ละ
โอ้ ชิบหายแล้วเอานูบเอา
แย่ละ
แย่แล้วเท่ากับมึงทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเพื่อนนูบ
เออต้องลองต้องลองเอ้ยโอ้มันต้องยังไงดีวะ
โอ้ยากเลยอย่างนี้เห็นไหม
เออชิบหาย
คุณดูครับวันนี้มีบัฟ30 ล้านมาช่วยฟาร์มไม่ได้แน่ๆเลยนูบช้าเลยเนี่ย
เราต้องหาปืนต้องหาปืนดีๆด้วยกันหนึ่งเอ้ยอันนี้โอ้โหทีเดียวตายชิบหายแล้วคน
ทีเดียวตาย เออว่ายากว่ะยากยากยากเฮ้ยเอ็งยิงให้มันเป็นสีเหลืองก็ได้
โอ้โหแม่งตายหมดเลย
ยิงเป็นสีเหลืองเหมือนเมื่อกี้แต่จริงอาจจะโหดนะคนดูเอ้ยนี่ไงนี่ไงได้เนี่ยเออได้อยู่ได้ไงนี่ไง
เฮ้ยนี่ไง ปืนทองปืนทอง
เออปืนทองเหรอ
<chuckles>
นี่ไงโอ้โหเฮ้ยตึงอยู่นูบเนี่ยเฮ้ยตึงอยู่นะคุณผู้ชมไอ้เนี่ย
ปืนพระราชทาน <chuckles> อีก๋อย
เฮ้ยนกอีก่อยมันแบบสลัดปีกอะนะ
<chuckles>
ดูแบบฟูบอย่างเงี้ยโคตรเกรียน
ปึ๊บแหมมีชักลูกด้วย
แล้วเองเพิ่งตื่นเหรอ
ตื่นนานละ
ตื่นแล้วเราไม่บอกเราจะ
อ้าว <chuckles> ไม่ถาม <chuckles>
นี่ไงอย่างรวดเร็วทันใจนะครับผมจริงๆนะอยากจะเล่นกับคนอื่นนะแต่ผมว่าวันนี้เนี่ยเราน่าจะได้ฟาร์มเหงาๆสองคนวานุ
<chuckles>
อ๋อมันชักแม็กอยู่ใช่ไหม
ใช่กระสุนทองไงกระสุนพระราชทาน
นี่ เกมแม่งดี
<chuckles> เฮ้ยมีคนมาเหรออ้น
เฮ้ยไหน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 
เนี่ย
เฮ้ยเบเคิลนะใช่เบเคิลด้วยนะโอเค
คาตานะว่ะ
แจมถือว่าคุยกันง่ายรู้เรื่องเฮ้ยมันเคาะผมไม่พักเลยเฮ้ยมันเอาไป3อันเหรอวะมันยิงออก3อันนะนุ๊บ
ใช่เหรอ
เออเหมือนยิงออก3อันอะเนี่ย
ไม่เหมือนมัน rework เปล่าวะ
rework เหรอ
ทำไมมันดูแปลกๆมันไม่เหมือนเดิมไงไม่รู้วะหรือคิดไปเองวะแต่มันดูแปลกๆนะมันก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้รู้สึกมันเอฟเฟกต์มันเยอะขึ้นหรือเปล่าวะ <chuckles>
เข้ามาดิ ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าไม่อยากพูดหมดเดี๋ยวโดนด่าเอาล่ะคนดูครับมาเดี๋ยวเราไปเกาะลิงเลยดูป่ะลุยเกาะลิง
เออจังหวะ เออโดนด่า มโน <chuckles> ไอ้พวกนี้ขี้มโนเหรอ
โอ้ ใช่เดี๋ยวดาวเราคิดมโนเกิน
<chuckles>
พี่ครับไม่ใช่ครับเงี้ยทำไงพี่ครับไม่ใช่ครับพี่มัวละอย่างเงี้ย
เออพี่คิดตัว
เฮ้ยนูบอะไรอ่ะ
<chuckles> ชอบเชื่อเรื่องพญานาคว่ะ
มันไม่มีผลวิสาหรือเปล่า
เออไม่มีไม่มี
เฮ้ยนูบแต่ว่าอันนี้พูดจริงนะอันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยสไตรเกอร์
ว่ายน้ำชิวเลย
map เราโคตรสวยเว้ยเออเดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยวก่อนโอเคคนดูผมจะไม่
เอ้ย
spoil นะแต่สวย
<chuckles> ตัวแรงเหรอ
ผมว่าสวยกว่า Blox Fruits ด้วยอันนี้กล้าพูดเลย
<chuckles> อย่าเพิ่งพูด
เออกูกล้าพูดเลย
เออโอเค
สมจริงด้วยเดี๋ยวรอดูจริงๆแต่ว่า particle เขาดูแบบว่าง่ายไงแต่ของเรามันจะเป็นไฟแบบไฟเราอัปเดตเกมผมด้วยนะฮะบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นอัปเดตใหญ่เป็นอัปเดตใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมหรือรู้ V2 นะฮะซูซุย V2 ของใหม่มาทั้งหมดนะครับผมแล้วก็การทำ V2 เนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะผมขออนุญาตไม่ spoil การทำนะถ้าเกิดผมทำคลิปแบบผมแค่รีวิว V2 พอนะฮะแล้วก็ให้ทุกคนไปหาเองว่าทำยังไง3จริงด้วยนูมันออกทีละ3เว้ย
<chuckles>
damage อะดู damage ไม่รู้ว่าไอ้ผลนกนี้ damage จะแรงไหมนะคุณคิดว่าไม่เท่าไหร่เนาะนุ๊บผมว่า
ฮะ
ไม่น่าเท่าไหร่เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ผลนก <laughs> ผมว่าเป็นผลที่ฟาร์มดีไหมอันนี้ผมพูดตรงไม่แนะนำนะครับผมเนี่ยยิ่ง
โลเกียก็ไม่ใช่ด้วย
โลเกียก็ไม่ใช่ skill รีช้า
แต่อย่างน้อยก็ตีหมู่อ่ะ <chuckles>
แต่ก็ตีหมูได้นะ
ดีกว่าผลเพชรอ่ะ
เดือผลเพชรอันนี้จริงผลเพชรอย่าเลย no เลยนุ๊บอย่าพูดถึงสิ่ง
<chuckles> <chuckles> ดูเหมือนจะแรงดูเหมือนจะรวบนะ skill อ่ะผลเพชรอ่ะ
ดูเหมือนจะโหดนะ
<chuckles>
อยู่กับหนวดขาวเลยนะใช้
ไม่เอาทีละตัวเฉยเลย
มันผลจะน่ากลัวกว่านั้นอ่ะสรุปแล้วไม่น่ากลัวรู้วันนี้เอางี้รหัสนี้เนี่ยงั้นเดี๋ยวเราไปเขาว่ารัดเวลนิดหน่อยไหมแต่เอาจริงอ่ะอยากจะแบบว่ารหัสนี้อยากฟาร์มแบบจริงๆอ่ะนูแบบตามเกาะจริงๆเลยอ่ะเองว่าดีไหมหรือว่าไม่
เดี๋ยวก็ได้อะอันนี้ก็ไหว
เพราะว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศไงแต่ว่าเราไปฟาร์มนู่นเราเอา mastery ไงนุ๊กเข้าใจไหม
เออ
นั่นแหละนั่นแหละโอเคก็รัดเวลเหมือนเดิมแล้วกันเอ้าได้
เอานึกว่าลิง
ไอ้นุ๊กฆ่าผม
เอานึก
โอเค
ว่ากอริลลา
ไอ้กอริลล่าที่ไหนอะมีปีกอะมันไม่มีเว้ยกอริลล่าเอ้ยฆ่ากันเฉยเลยโอ้นูบเกินไปป้าเพื่อนเอาล่ะคุณผู้ชมครับป้าเดี๋ยวเราเจอกันที่เกาะนู่นเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวจะลองบวกกับลิงนิดหน่อยเอาลิงตายแล้วไม่ทันแล้วคนดูตายแล้วมั้งนะโอเคป้าเดี๋ยวเราเจอที่เกาะอีกเกาะหนึ่งเลยนะครับ เอาเช้าแล้วเหรอเนี่ยฮานุบ
เช้าละ
เช้าเลยเหรอวะเนี่ยเมื่อก่อนเราชอบพูดกันแล้วเราคิดว่าเช้าเลยเหรอเนี่ยเคยเล่นมาครับมาก่อนต้องแบบ
อ๋อ
คลิปอะเช้าแล้วครับเนี่ย เท่นะลองทำไหมนุ๊บคลิปหน้าเดี๋ยวกูทำดีกว่าคิดถึงวันเก่า <laughs> คิดถึงวันเก่าจังเลยนุ๊บ <laughs> เอาไหมนุ๊บ เช้าเหรอวันนี้อยากบอกคนดูอ่ะเอ้าคนดูดูผมอยู่เหรอครับอ่ะ
<laughs> โคตรเกรียนอ่ะ
เท่เท่เท่เลยดูไม่เท่หรอ
<laughs>
เอ้ากูตายเลยทีเดียว
เออตายแล้วครับเนี่ย
โอ้
<laughs>
เช้าเลยเหรอครับเนี่ยโดนเลยดิเฮ้ยทำไมไม่จุ่มตรงนี้นุ๊บให้ปล่อยมันจุ่มตรงนี้ดิจุ่มตรงนั้นรอก่อนเจ้าอ้วนจุ่มมาจุ่มนี่นี่ไงเฮ้ยมันยังไม่แรงพอว่ะยังไม่แรงพอว่ะ
จุ่มเลยแล้ว โอ้ไม่ตายว่ะ โอ้ยก่อย
80นี่มันเท่าไหร่วะ80นี่มันเป็น skill อะไรอ่ะก่อย
ไม่รู้ว่ะ
ผมรู้สึกว่าผลเนี้ยไม่เหมาะกับฟาร์มแล้วก็ไม่เหมาะกับทำอะไรเลยเหมาะอย่างเดียวนะครับคือบินครับเร็วอันนี้ยอมรับนะนุ๊บเร็ว
ใช่
เร็วมากนะฮะสำหรับนกอีก่อยแต่อย่างอื่นโนเลยอย่าเด็ดขาด
<laughs>
PP ไม่เหมาะทุกอย่างไม่เหมาะนะครับผมไม่เอาเลยผลนี้แม่งสู้ไม่ไหวนะฮะโอเคบลูปนี่ก็คนดูอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ด้วยละกันนะแต่ว่าการซื้อการอะไรเงี้ยไม่อยากซื้อละผมก็เพิ่งโดนโกงมานะผมเยอะแยะ โดนโกงไม่ทุกวันนะคนดูผมเสียกับการโดนโกงกับเกมพวกเนี้ย3,600ละ3,600นะคนดูก็ตามตัวผมเอาจริงนะมันตามได้แหละเอาจริงนะครับผมแต่ไม่อยากให้เด็กเสียอนาคตจริงอย่าไปหาทำนะครับผมไปบิดเขาเหมือนแบบบิดเล่นๆอะไรเงี้ยเนาะเอ้ยบิดเล่นๆเป็นโจรนะก็
มีแล้วรวย
พ่อแม่สอนให้เป็นแบบนั้นเหรอหรือเป็นโจรอย่างเงี้ยเหรอ ก็
สันดานตัวเองล้วน
มัน เป็นสันดานนะ คิดว่าตามตัวยากอุ้ยส่งซองเอ้ยหาตามตัวยากจริงๆเขาตามได้นะคนดูถ้าผมเอาจริงๆอะผมตามได้นะ ผมตามได้อยู่แล้วเราแค่ไปขอหนังสือจากตำรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ส่งเรื่องไปทาง True Wallet แป๊บเดียวครับได้ที่อยู่ละนะครับผมแค่เบอร์เนาะรู้แค่เบอร์นะนุ๊บ
ๆใช่
แค่เบอร์ปุ๊บรู้ที่อยู่เลยเพราะว่าการเอาง่ายนะส่งเคอรี่ส่งอะไรพวกเนี้ยตอนสมัยเนี้ยเขารู้แค่เบอร์ครับรู้จุดที่คนอยู่เลยครับส่งของพวกเนี้ยตอนเนี้ยบอกแค่เบอร์เนาะแฟดเลยครับเวลาผมไปส่งของอ่ะบอกแค่เบอร์ก็รู้ที่อยู่เลยนะครับผมนั่นแหละก็คิดว่าผมตามไม่ได้ตามได้นะครับก่อนนะถ้าเกิดผมตามผมเอาหลายเท่าด้วยนะครับผมไม่ได้หรอก 2,000 2,200 อ่ะผมจะเอาเป็น 5-6,000 อ่ะผมบอกแค่นั้นแหละแต่น้องเขาว่าจะคืนเงินให้คือ ท้ายเดือนนะฮะแต่ต้องดูก่อนมันเอาตังค์ไปเล่นพนันแน่นอนนะครับผมอย่าไปหาทำครับผมนะชีวิตคนเรายังอีกไกลนะมาตอนนี้74 mastery นะฮะอยากใช้ skill ต่อไปแล้วอ่ะนุ๊บ
เดี๋ยวก็ได้ละ
เดี๋ยวก็ได้แล้วมึงแน่ใจนะนุ๊บโอ้แล้ววันพรุ่งนี้ไม่กูต้องไปสอบอีกแล้วนุ๊บโอ้โห
เดี๋ยวก็ได้ละ
ท้อจริงคุณผู้ชมครับขอแรงบันดาลใจหน่อยให้ผมเนี่ยสอบผ่านแรงบันดาลใจกำลังใจ
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจสู้ต่อไงนุ๊บคือเอาจริงนะเว้ยทุกวันเนี่ยผมไปสอบแล้วคนดูผมไม่มีอารมณ์สอบเลยเว้ยคนดูแล้วก็ผมกามั่วเลยอันนี้พูดตรงจากใจเลยตายแกเองรู้ไหมอันนี้ผมพูดจริงๆนะเว้ยนุ๊บไม่ได้ตลกอะไรนะเรากามั่วเลยอะไม่สนด้วยไม่อ่านด้วยนุ๊บ
โหขนาดเราเรียนกันตอนนอนเรายังตั้งใจเลยวันนี้
ตึงเกิน
เนื้อตึงไง
ตึงเกินโอ้ยผลนี้ผมบอกเลยว่าเป็นผลที่ฟาร์มช้าระเบิดอีกลูกโอ้มันนั่นเนาะ
หรือจะกลับไปเล่นเพชร หรือจะกลับไปเล่นเหลี่ยม <chuckles> เพชรเงี้ย
มันช้ากว่าระเบิดนะคนดูแต่ว่าเพชรอย่าเลยนี่ไงแล้วก็โขดถีบไงเฮ้ย skill นี้มาดุวะนุบ
ใช่เหรอ
skill นี้โดดถีบวะนุบเท่เลยอะที่มันไปครอบไงครอบอะครอบแล้วโดดอะเองดูกูตายเลยนี่แหละครับข้อดีและข้อเสียของมันนะผมโดดได้นะโดดปุ๊บก็โดนกระทืบกูบอกเลยผลนี้ไม่อยากจะแจกเลยรหัสนี้ไม่แจกเพราะสิ่งนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ย <chuckles> แต่วันนี้ใครจะเอาก็เอาไปเถอะ
ดูเขียนเลย <laughs> รหัสนี้ผมไม่แจกเพราะสิ่งนี้นะใครจะเอาคอมเมนต์มา
เตือนแล้ว <chuckles> ใครอยากได้ก็เอาไปเผื่
แล้วผม อ๋อรหัสคิงนอนฟาร์มครับเหรอ
อคนเอาไปทำไก่ตันอย่างเงี้ยเออ <chuckles>
ผมเอา เตือนแล้วนะ
อีกสักพัก
ได้นะ
ชื่อที่เราเคยใช้มันลอยอยู่โลกสองสามเต็มไปหมด
ไก่ตันต่ออะไรเงี้ยเนาะนี่ไงถือว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างจะผมพูดตรงเลยน้อยนะครับผมน้อยไม่มีเนี่ย 200
200เหรอเยอะนะ
มันเยอะป่าวะนุ damage 200เยอะแต่ว่ามันเป็น skill ที่ไม่มัน เขาเรียก cooldown นานมากอ่ะประมาณนั้นคนดู
ดูระดับ มันเป็นอย่างนั้นนะ
มันโอเคนะแต่มัน cooldown นานมากเอางี้คนดูวันนี้เนี่ยผมจะไม่ไปฟาร์มเกาะน้ำแข็งละ
อ้าว เฮ้ยได้นะ
เราไล่ทัวร์ไหมทัวร์สู้กับบอสไหมนุ๊บเอาไหม เพราะผมคิดว่าแม่งน่าเบื่อเว้ยถ้าเราไปทำอย่างนั้นอ่ะเราจะ ตบบอสโลกหนึ่งเลยละกันใช้ผลนี้ด้วยนะคือแม่งผลอื่นกูไม่นึกไงเสือกมันนึกผลนี้นะผมดีจริงๆว่ะคอนเทนต์แบบเนี้ย ใช้เลเวล1เนี่ยสู้กับบอสทั้งหมดในเกมเลยในโลกหนึ่งเว้ย
ท่านั้นเราไม่เคยเห็นวะทำไมท่านั้นเราไม่เคยเห็นวะ
ก่อนนี่ แล้วคือดามไม่เคยเห็นเหรอ
น่าจะไม่เคยใช้ <laughs> มันน่าใช้
มึงก็ดูผลดิกูต้องใช้แม่มันไม่น่าใช้เลยอ่ะตอนแรกก็ดีใจนะมีผลใหม่เข้ามาเอาผลแบบนี้
อีก่อย
skill โง่จังเลยหลังจากนั้น no เลยครับตอนแรกก็ดีใจนะตอนนี้อยากฟาร์ม mastery นะคนดูมานูบเราเลเวล90ละมาเดี๋ยวเราสู้กับไอ้ตัวนี้เลยเรามาล่าเลยละกันสู้บอสเลยเดี๋ยว
ได้ได้ได้
ล่าตัวนี้เสร็จเราไปตัวไหนต่อนะข้างล่างไหม
ไปคุกก่อนไหมล่ะ <laughs> ขี้คุก
ไปคุกก่อนก็ได้กลัวจังเลย
<laughs>
นี่ไงเนี่ยนูบเองต้องให้มันไปติดนั่นเว้ยนูบที่เองทำตอนนั้นนะที่มันมานูเปอร์เราอะหาเซิร์ฟโคตรนานนะคุณผู้ชมเมื่อกี้
ใช่
ผมอัดคลิปไปแล้วเว้ยแต่ไฟล์แม่งพังนะมนคนดูก็คือหลังจากเอาง่ายคือเนี่ยก่อนจะคลิปตรงเนี้ยก่อนจะตัดมาตรงเนี้ยมันจะมีช่วง lag ๆอยู่นะต้องขอโทษจริงๆนะฮะพอดีคอมมีปัญหานิดหน่อยนะแต่ว่าตอนนี้ boost ไหมไม่ boost ไหม
ไม่บูด
โอเคมาดิมาดิมาดิมาหาเจ้าอ้วนๆหน่อยดินี่
กำลังมาละโอ้โห
โอ้
เดินทางโคตรนาน
ย โคตรไกลเลยหาเซิร์ฟโคตรยากเพราะเราเลยจอย IP เซิร์ฟแม่งมาเลยละกันนี่กระทืบไม่แนะนำอย่างแรงนะคนดูในการฟาร์มเวลหรือเอาไป PVP เนี่ยบอกเลยนะฮะผมหมดสิทธิ์นะฮะรหัสไอผลนี้ต้องพูดว่าอย่างนี้ดีกว่าผลนี้คือกระจอกมากอย่าไปใช้นะผมไม่โอเคอย่างแรงนะผมบอกก่อนนี่ไงกระทืบตกต้นไม้
ได้ แอร์ไลน์ไปแล้วเดี๋ยวโดนดินหัวแตกนะอ้น
ทีเดียวแล้วก็ไปไงรู้ทีเดียวแล้วก็ไปเลยไง
<laughs> ยิงนกไง
300ยิงนกเออว่ะกงยิงนกไงนกนี่โบ่งคือมันแรงอยู่พอสมควรนะพอใช้ได้นะ700เนี่ย combo 2อันเนี่ยนะครับคุณโดแต่ผมไม่รู้ว่า
สองอัน 700
<laughs> น้อยอ่ะนบ
มันน้อยดิ
โอ้กระจอกเลยดิอะขนาดกูอัพก่อนนะกูอัพแต่แบบพลังของปีศาจไม่รู้ว่า
ใช่ โอ้โห
โอ้โหเหนื่อยใจแท้เลยแต่อยากรู้ว่า
โอ้
skill สุดท้ายมันเป็นแบบไหนไงตอนเนี้ยเอาจริงๆนี่ไง
อาจจะยิงระเบิด อาจจะยิงระเบิดก็ได้ไม่รู้อ่ะ
ยิงระเบิดเหรอ
อันนั้นผลสปริงสปินนี่หว่าผลใบพัด
ใช่ใช่
มาอันกัน
โหดนะแล้วก็แรงด้วยนะผมแรงไหมนูเปอร์บอกไม่แรงอ้น
ไม่แรงอย่าหาทำ
no อย่าใช้เลยนะครับผมคือเอาง่ายนะคนดูได้ผลนี้มาโยนให้ทะเลกินแค่นั้นเองโอเคต่อตัวต่อไปเลยนูเปอร์ในตัวนี้
โอเคไอ้ตัวนี้ไม่ drop อะไรเลยนะโอเค
เราฟาร์มเล่นๆเอาแล้ว cooldown นานมากด้วยอันนี้ผมไม่เกลียดมากเลยผลไหนที่ cooldown นานไม่ต้องไปใช้นะผมนี่ผมพูดจริงเลย
cooldown นานไม่กลางอีก
กากเลยใช้อะไรไม่ได้เลยอะโคตรช้าช้าไปหมดนะผมเดี๋ยวตัวนี้พอแล้วไหมนุ๊บไอ้ข้างในไม่เอานะนุ๊บพอแล้วนะ
จะไม่เอาเออ
ไม่เอามันนาน เอาตัวข้างในด้วยอะ
นี่ก็ทำ damage ได้พอแค่นั้นแหละ
งั้นเอาโอเคได้เอ็งตีมันดิเอาเลยสวยนี่ไง
มันไม่ได้เก่งเหมือนแฟรงกี้
30M ไง 30M ชิวๆอะ
อย่างเงี้ย
แรงอยู่นะถ้าเกิดทำดีๆอะ
เอ้
โอ้ย
ย skill สวยจัด
ไม่ใช่ skill มันเหมือนทำใหม่ปะ
เออเหมือนทำใหม่นะ
ใช่ไหมทำใหม่เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแบบเนี้ยได้มันไม่ใช่เป็นแบบเนี้ยโอ้เราฆ่าเลยเราฆ่าเลย
อ้าว เหลือแต่หัวเออ
เฮ้ยตายแล้วไงเราได้แล้วครับคนดูครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้กันเนาะใครชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครบ
โอเค
1,000 ไลค์อย่าลืมกดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยขอ 2,000 ไลค์แล้วกันนะคนดูเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราต้องมาแจกโยรุนู่นนี่นั่นนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปลงดันโมจิด้วยคลิปหน้านะฮะโอเคเจอใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้จุบุจุบุรักนะตัวเอง